สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลอยเกมเมอร์ underscore channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น EP ที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยว นี่นะคะที่เราเล่นจากเมื่อวานนี้ใช่ไหม ที่เราเล่นถ้าใครที่ดูนะคะ ก็จะรู้กันเนาะ ที่พอเล่น EP 2 EP 1จะได้ไหม ค่ะก็ EP นี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมาได้ดีหรือเปล่า แต่ว่า จะทำให้ดีที่สุดเนาะ เฮ้ย creeper ดีนะคะ มันระเบิดในน้ำ เข้าไปในบ้านก่อนดีกว่า คลิปนี้นะคะจะพยายามไม่ให้ถึง อะไรดี ไม่ถึง 15 นาทีนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา แล้วมันจะลงคลิปไม่ได้ด้วยนะ เคยลงคลิปแบบ เลย 15 นาทีแล้วมันลงไม่ได้นะคะ เก็บของไว้ดีกว่า เดี๋ยวหาย ไปเลย เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะคะ พอดีเจ็บคอนิดนึง วันนี้แคสเกมไปตั้ง2เกมเลย ถ้าเกิดใครได้ดูเนาะ นี่จะหมูแล้ว สงสัยหมูตัวเมื่อวานแน่เลย อย่าหนีนะ ไม่มีเนื้อให้เลยอ่ะ นี่เจอ เอ้า ของเขาหายเลย โอ้ย บักหาเอ้ย ว้า มีเกาะไหม <laughs> ได้เกาะด้วย ได้เกาะจาก skeleton ชุดเกราะนะคะ โชคดีมากเลยที่เจอ skeleton ชุดเกราะ มีชุดเกราะหนังนะคะ มี enchant ด้วย โชคดีแบบมากๆเลย แล้วก็เจอขนแกะด้วย หยุดนะ โอ้ย มาทำลายที่สวนสาธารณะเหรอบังอาจ นี่ได้ชุดเกราะมาแล้วนะคะ สวยมากเลย เป็นชุดเกราะของ skeleton ที่เราเพิ่งฆ่าเมื่อสักครู่นะ เหลือนะ ไม่ใช่เนื้อแกะสิ เหลือขนแกะอยู่2อัน เราก็จะได้นอนแล้ว นี่เจอแกะแล้ว 1ตัวนะคะ เดี๋ยวไปหาตัวสุดท้าย ที่เรารู้อย่าตายนะคะ การตายนี่แบบลำบากมาก ที่เราลงทุนไปสู้กับ skeleton เพราะอยากได้ชุดเกราะมันอย่างเดียวนะคะ ที่เหลือไม่อยากได้เลย กลัวตายมากไม่กล้าสู้กับ skeleton มีขนแกะอีกไหมเนาะ ไม่กล้าเดินไปจากทางนี้เลยอะ ตายตายตายเดี๋ยวหลง ขี้ลืมอยู่ด้วย อย่างน้อยไปเอาหมูดีกว่า เฮ้ย เจอแล้ว อูไก่ คิดว่าเป็นแกะ จะเอ๋นั่นไหน อยู่ไหน นี่ไงชิคเก้น ชึบชึบ ชิคเก้นชิคเก้น หวังว่าคงไม่เจอ creeper แถวนี้นะ โอ้ไม่ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวหลง เดี๋ยวไปทอดเนื้อหมูดีกว่า เดี๋ยว skeleton ด้วยดิ ไม่เป็นไรได้2อันก็ไม่เป็นไรเนาะ ยังไงมันก็ต้องมีเนื้อแกะอีก
ฮัลโหล ที่ลาดมาฮอดบ้านยัง
ค่ะก็
ฮอดโดนแล้วติน่ะ
เดี๋ยวเรารอสักแป๊บนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเราเข้าบ้านเลย เราก็เข้าอยู่แล้วนี่
ออกจากไอ้ มาไอ้ เดือนนคร เอ๊ะที่ลาดกี้นี่เริ่มเฮ็ดงานวันที่อะไร
ค่ะก็เดี๋ยวเราไปทำเนื้อหมูย่างกันเลย
เออแม่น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 ไปวันอังคาร
เอาเนื้อไก่ก่อนกัน ชับชับ ชับชับ
16 16ได้จากคนที่ลาดจำได้
เนื้อไก่ เคเสร็จแล้ว
5 เดี๋ยวนะ ที่ 7 6 6 7 เด้ 8 8 1
เดี๋ยวเราออกจากทางนี้นะคะ
8นี่มันเฮ็ดใส่ล่างเท่านั้น
ออกจากบ้านหลังนี้ก่อน
สมมุติว่า6แล้วว่าติ 9 9ก็ได้6เดือนเด้ เดือน บอกมันบ่รู้แล้วนะว่าแต่ที่รักมันรู้ข้อมูลซื่อดอกเวลามันก็สิรู้มา19เท่าใด19 19%เท่าใด เด้ เด้ โอ้ 5มื้อเด้ที่ว่าในส่วนของที่ลาดนั่นติ5มื้อครับ6 6 6 6 3มื้อ
ค่ะก็
อืม3แล้วก็ 5 2เด้
โอเคเสร็จแล้ว โคข้างบนมีแค่นี้นะคะ
ที่ 20
2 อัน
5ก็ได้เนาะ
เฮ้ยเจอแกะแล้ว อ้า
เขาก็ห้ามื้อเลย
ยแกะ เจอแกะแล้วเจอแกะแล้ว
เออถ้ามือสุดท้าย 6มันก็ต้องมือลงก็ต้องเป็น5
อย่าให้แกะได้ยิน อย่าให้แกะได้ยินฝีเท้า ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
วันนี้วันที่ 16 เนาะเริ่มงาน5
เอาไปไหนอะ
17 6 18 6 19 5 ที่16มันหมดอ่ะ เขาก็เพชรหามือเนาะ
แกะหาย
3มื้อ แล้วมื้อนี้ได้มาบ่
ไอ้แกะชั่ว
มื้อ
คนเขาอุตส่าห์มาหาแท้ๆ
ก็ เดี๋ยว โอ้เฮ็ดของมันหมู่ไปเนาะมื้อเฮ็ดของมันหมู่วันหยุดวันที่วันอาทิตย์เนาะ แล้วก็วันที่22เฮ็ดเนาะ วันที่21หยุดงาน
คิดจะพาฉันหลงเหรอ อีแกะชั่ว Yes sir สุดท้ายนะคะเราก็ได้แกะมาครบ3อันเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเรา
นะ เดี๋ยวเรารีบกลับบ้านดีกว่าเสียวหลงอ้าวหลงจริงด้วย
เอาก็ดีมันดี
เอาบ้านอยู่ไหนอะ
เป็นไงพวกไอ้ร้านเกียร์ผมเป็นไงเดี๋ยว
เฮ้ ยไม่นะ
นี้ เจ้ โอ้ เจ้ ที่สูงบ่เจ้ แม่นบ่
อย่าบอกนะว่าเขาหลงอ่ะ
เออเอา ดีที่ได้อยู่ได้ใจเสีย
หลงไหมไม่หลงไม่หลง
เต้าเที่ยว
โอ้ยค่อยชั่วนะคะก็เราไม่หลงเนาะ
เต้า
ดีใจสุดๆ
เออ
1 2 3สำหรับวันนี้ก็ เอาแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปใหม่ EP 3 นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ